Hold on a second, I love this moment, yeah.
พามาดูต้นสตรอเบอรี่ ตระกูลลี่ลี่ทั้งหลายเนี่ย ราสเบอร์รี่ มีแอปเปิลด้วย ปลูกใส่กระถางก็งามคือกันเด้เนาะมึงเนี่ย แดงมันเลินมันลานอยู่ หน่วยงามงามดอก เอาใส่กระถางไว้กระรอกมันค่อยบ่มาใกล้ มันก็มาคือเก่าล่ะวะ แต่ว่ามันกินพวกที่มันอยู่ข้างๆบ้านหลายกว่า สนุกกินอะ บ่จักไอ้บลูเบอร์รี่ บ่จักไอ้สตรอเบอรี่ อิหยังก็หลาย ซื้อมาให้สัตว์นะ เอาไว้ถ้าเบิ่งสัตว์ เอาไว้ถ้ารอถ่ายวิดีโอมัน <laughs> ซื้อมาแบบเป็นต้นใหญ่แล้วนะ เป็นแบบเป็นดอกแล้วน่ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างปานใด ช่วงนี้นั่นบ่ เฮ็ดแต่สวน เฮ็ดแต่สวนขุดแต่ดินเบิดมื้อ เห่อของใหม่นะ ไปซื้ออั่น ซื้อต้นไม้มาหลายเลย บ่จักอั่น บักแอปเปิลแอปหยังข้อยซื้อมาหลายต้นเลย ซื้อแบบพวกต้นใหญ่ใหญ่มันแล้วเลยหั้นนะ เบิ่งบลูเบอร์รี่ข้อย เอ้ย ดกคัก เดี๋ยวถ้ามันสุกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ แต่ข้อยเป็นคนบ่กินดอก แต่สิเก็บให้พวกไอ้เพื่อนบ้านเพิ่นนี่ล่ะ เพราะข้อยเคยซิมเบิดซุอย่างแล้วล่ะ แต่ว่ามัน มัน มันบ่สเปกหั้นนะ มันบ่แซ่บ มันบ่คือบักผีพวน บ่คือบักเล็บแมวบ้านเราเดะ จักข้อยก็มักแต่ผลไม้ อั่น อาหารบ้านป่าข้อยเนาะ แต่นี่ข้อยก็บ่แม่นว่าบ่เคยกิน เคยกินแล้ว แต่ว่ามันบ่ชอบหั้นนะ เอาไว้ให้กระรอกก็ได้ เอาไว้ผู้ เอาไว้ให้คนที่เพิ่นมักเนาะ เอาไว้ให้กระรอก ไว้ให้นก เสี่ยงไว้ตั้งโดนเดะนี่ <laughs> ว่าสิมันสุกแล้วค่อยสิถ่ายให้เบิ่งหั้นนะ โอ้ย ถ้าสุกนี่แฮ่งสิคักเดะเนาะ ดีดีซื้อซุมที่เป็นอั่น เป็นดอกมาแล้วนั่นดีคัก มันก็ทันใจดีเนาะ เราบ่ต้องไปอั่น ท่าเพาะท่าหยังมัน ซื้อเอาอันใหญ่ใหญ่มาสุกโลดนะ เอามาเชยชมโลด เอาที่เป็นตุ่มตะเปาะตะแปะขึ้นน่ะนะ แต่ว่ามันก็สิแพงจักหน่อยเท่านั้นล่ะ เบิ่งแหน่ดกคัก โอ๊ย แม่นหยังล่ะนี่แมงภู่ติ โอ๊ย แล้วสิตอด ข้อยบ่กล้าเข้าใกล้เด้อนี่ สิตอดตาบ่คุ้มเดะนี่ บ่เป็นหยังดอกหวา ถ้าแม่นตอดอีหลีก็เลย ขอให้อั่น ความเจ็บหายไป ความใหญ่ให้คงที่ก็พอแล้ว <laughs> แม่เตือบักเกียกเว้ยแม่เตือบักเกียกเอ้ยมันกินไม่ได้ลูกชายฉัน กระดาษนะลูก อ้าวอ้าวเป็นบ้าติ นั่นแหละนั่งอย่างนี้แหละแม่จะได้ถ่ายแล้วกับ เอา นอนลงเร็ว นอนลงเด้อ นั่นว่าแล้ว นอนลงเลย ลุกได้ยังหืม พี่แจ๊คลุกปะ ขึ้นบ้านปะลูกปะ เหมือนหมีเลยนะ เหมือนหมีขาวเลยไอ้หมีขาวเหรอแม่เรียกไอ้หมีขาว ไอ้หมีขาว ไอ้หมีขาว ไอ้หมีขาว